สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ชาวราศีมิถุนเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนของคุณเองเลยนะนะ ราศีมิถุนเนี่ยในเดือนมิถุนายนนะครับเรามาดูกันว่าในเดือนนี้เนี่ย ดวงคุณจะเป็นยังไง นะครับ ค่อนข้างแย่ในเรื่องสุขภาพ ต้องต้องเตือนตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีเกณฑ์ เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับหรือถ้าใครทำอาชีพหมอเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ อาชีพที่เกี่ยวกับร้านขายยาหรือไม่ก็ ปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยขายเคมีภัณฑ์ต่างๆนี่คือไม่มีปัญหานะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ทำธุรกิจพวกนี้นี่ก็ต้องเตือนหน่อยระวังหน่อยนะครับมีเกณฑ์เจ็บป่วย นำซ้ำเรื่องโคโดนหลอกโดนโกงด้วยต้องระวัง ไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาแบบนี้ นะครับ มีเงินมีทอง เก็บไว้ดีๆอย่าให้ใครรู้นะครับมีเกณฑ์โดนหลอกโดนโกงได้ถ้าใครจะมายืมนะช่วงเดือนนี้นะ อันนี้คือ ต้องใจแข็งเลยนะครับ ส่วนถ้าใครทำอาชีพสีเทาอยู่ ปล่อยเงินกู้ ทำหวยอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มันอยู่ในในดวงคุณอยู่แล้ว เนาะ เขาเข้ากลางเดือนเนี่ยใครที่อยากจะ มีบุตร มีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะ ใครอยากจะมีลูกเนี่ย มีเกณฑ์มีลูกแน่นอนนะครับ ข่าวดีมาแล้ว ถ้าเป็นนักธุรกิจ ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยกลางกลางเดือนนู่นแหละนะครับธุรกิจค่อยขยับขึ้นมาดีขึ้นมั่นคงขึ้น นะครับ ใช้เวลาหน่อยเนี่ย ช้าๆได้พร้าเล่มงาม อาจจะเจ็บป่วยตั้งแต่ต้นเดือน ร่างกายมันก็ยังไม่ฟิต ไม่แข็งแรงพอที่จะมาทำงานได้ มันก็จะเป็นช่วงกลางๆเดือนนะครับ มันถึงจะค่อยดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยสำหรับงานราชการใครที่ทำงานราชการอยู่ก็มีความมั่นคง นะครับใครที่จะสอบ เนี่ยสอบบรรจุอะไรต่างๆในเดือนนี้เนี่ย มันก็มีข่าวดีเข้ามา พอสมควรนะครับ อ่าตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยเจ็บป่วยก็ยังถึงปลายเดือนก็ถึงสิ้นเดือนนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะสามดาบนะครับ ต้องให้ระวังเลยปอดหลอดลมความดันหัวใจว่ามีเกณฑ์จะเจ็บป่วยนะเนี่ย คนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับ ต้องระวังดีๆในเรื่องสุขภาพเนาะอันนี้คือ ก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษหน่อยในเดือนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล ท้ายว่าดีใช่ว่าจะดีทุกคนนะครับท้ายว่าร้ายใช่ว่าจะร้ายทุกคน อะไรที่ดีๆเนี่ย ก็ซึมซับเข้าไปนะครับ อะไรที่มันที่มันไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องไปใส่ใจ เอาไว้เป็นข้อคิด แนวทาง เตือนสติตัวเองก็พอนะครับ